สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อของทีม อินเตอร์ไมอามี่นะครับทีมของเดวิดเบคแฮมนะครับที่ เป็นตัวเหย้าเนาะสีชมพูสวยสดใสเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้มารีวิวเสื้อบอลแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ว่า เสื้อตัวนี้ก็เป็นสีชมพูสีที่น้อง member ที่อยู่ข้างหลังเสื้อตัวมีชื่ออยู่ข้างหลังเสื้อตัวนี้เนี่ยชอบมากๆด้วยนะครับอ่ะเป็นใครไปไม่ได้นะดูเสื้อก่อนเลย ก็คือน้องพะแพง PapangSuphatchaya คำเงินอดีตสมาชิกรุ่นที่ 2 ของวง CGM48 นั่นเองนะครับและน้องก็อยู่ในฐานะ โอชิของผมตลอดไปด้วยนะครับก็ ต้องบอกว่ามาถึงวันนี้เนี่ย เป็นเวลาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับหลายเดือนแล้วเหมือนกันที่น้องพะแพง จบการศึกษาออกจากวง CGM48 นะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย น้องพะแพง เผชิญเรื่องราวเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับคือ ในช่วงไม่กี่เดือนเนี่ยไม่กี่เดือนจริงๆในรอบปีนี้น้องเผชิญเรื่องราวเยอะแยะมากๆนะครับไล่ตั้งแต่ อยู่ๆขึ้นมาวันหนึ่งน้องก็ประสบอุบัติเหตุ ทำให้ เขาเรียกอะไรกระดูกสะโพกร้าวนะครับมีปัญหาถึงขั้น บางช่วงนี้นั่งนานๆไม่ได้เดินก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ ทำให้น้องต้องพักงานไป สักระยะหนึ่งเลยแล้วก็ทำให้ความฝัน หลายๆอย่าง ที่น้องฝันเอาไว้ มันก็ต้องหยุดชะงักไปด้วยนะครับเท่านั้นไม่พอเนี่ยในช่วง ระหว่างทางเนี่ย จากการที่น้องป่วย อย่าง ต้องย้ำว่าป่วยจริงแต่มันก็มีคนที่ ฟังภาษามนุษย์ไม่ออก อ่านภาษามนุษย์ ไม่รู้เรื่อง ไม่เชื่อว่าน้องป่วยจริงนะครับ แล้วก็คิดเป็นตุเป็นตะว่าน้องไปทำโน่นทำนี่ทำสิ่งที่ไม่ดีมากมายก็ พิมพ์เข้าข้อความพิมพ์อะไร เข้าไปหาเรื่องน้องสารพัดทั้งส่วนตัว ข้อความส่วนตัวหรือว่า ข้อความที่ Official เวลาประกาศว่าน้องขอพักงานด้วยการสาเหตุการป่วยหรือว่า สาเหตุต้องพักไป เรียนหนังสือ เป็นช่วงที่แบบต้องทำเกรดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ไม่เชื่อกัน นะครับเหมือนกับที่ ตอนนี้น้องแชมพูโดนข้อหา ป่วยแล้วก็ โดนข้อหาว่าป่วยไม่จริงหรือว่าน้องนีนี่ ต้องลาไปสอบแต่ก็ไม่เชื่อว่าน้องสอบจริง นะครับน้องพระแพงโดนมาแบบเดียวกันเลยนะครับหรือว่าย้อนกลับไปวันนั้นน้องปิ๊ง ก็โดนที่ น้องขอพักงานตัวเองไป2 ครั้งเพื่อไปเรียนให้เวลาการเรียนหรือว่าสีตา ขอพักงานไปให้เวลาการเรียน2 คนนี้ก็โดนข้อหาแบบเดียวกับที่น้องพระแพงโดนเลย นะครับ นั่นทำแต่ว่า คนเราเนาะสภาพจิตใจอ่ะไม่ใช่อิฐใช่ปูนพอโดนข้อความ ที่กระทำร้ายทางจิตใจแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย น้องอายุยังน้อยครับ อายุแค่17เองตอนที่โดนน่าจะ16ด้วยนะครับน้องก็ <coughs> เครียดมากๆทำให้ ความสดใสที่มีอยู่ในตัวมันเริ่มหายไปและน้องก็ประสบ สภาวะในที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับ ป่วยกายไม่พอยังต้องมาป่วยใจอีกนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างประเดประดังเข้ามานะครับทำให้สุดท้ายเนี่ย น้องก็ตัดสินใจประกาศจบการศึกษาออกจากวง CGM48 ในที่สุดนะครับก็ ผมนะตอนนั้นก็รู้สึกเคว้งไปเหมือนกันนะ ที่ต้องพูดตรงๆว่าน้องก็ เป็นคนที่ผมจะมอบให้น้องรับช่วงเดินต่อในตำแหน่งคามิโอชิคนต่อไปในวงมินถ้าน้องปิ๊งประกาศจบการศึกษาออกไปนะครับแต่เราก็เข้าใจในตัวน้องว่า ถ้าน้องอยู่แล้วต้องมาเผชิญเรื่องแบบนี้ บางทีการออกไปพักใจน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่า นะครับ อ่ะหลังจากน้องประกาศจบการศึกษาเนี่ยสักพักเนี่ย เราก็เป็นห่วงน้องแหละผมว่าแฟนคลับน้องพระแพงทุกคนเป็นห่วงน้องแน่ๆนะครับ แล้วก็ อยู่มาวันหนึ่งมันเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด นะครับมันเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดมากๆเพราะว่า ป่วย กายก็แล้วป่วยใจก็แล้วแต่ว่า ยังไม่พออยู่ๆบ้านที่น้องพำนักอยู่ อาศัยที่ อำเภอเชียงราย อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ย ก็โดนอุทกภัยน้ำท่วมมาแบบ ไม่มีปี่มีขลุ่ยมันไม่ใช่น้ำอย่างเดียว มันมีเรื่องของโคลนเรื่องอะไรก็ด้วยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับทำให้ สุดท้ายเนี่ย <coughs> บ้านน้องก็จมไปด้วยน้ำและโคลนแล้วก็อาศัยอยู่ไม่ได้ นะครับน้องต้องอพยพออกมาอยู่ที่อื่น เสื้อผ้า เอาออกมาไม่ทัน ต้องไปคุยจากกองบริจาคมาใส่ อาหารข้าวอะไรก็ต้องไปหาจากกองบริจาคเอาโชคยังดีที่ มีผู้ใหญ่ใจดี เปิดรีสอร์ท เปิดที่พักให้น้องและครอบครัวเข้าไปพักได้นะครับ และหลังจากนั้นน้องก็ ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตานะครับน้องไม่งอมืองอเท้าอยู่แล้วนะครับยิ่งเจอเรื่องแบบนี้น้องก็ต้องยิ่งออกมาช่วยครอบครัวนะครับด้วยวัยของเด็กอายุ17 ปีที่จะทำได้นะครับน้องก็ ตัดสินใจ ออกมาไลฟ์ในแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับเพื่อ นำเงินที่แฟนคลับ เข้ามาชมไลฟ์น้องแล้วก็ donate ซื้อของขวัญซื้ออะไรให้น้องทางออนไลน์ ไปแลกเป็นเงินเพื่อ นำมาช่วยแบ่งเบา ภาระครอบครัวนะครับอย่างน้อยนะ น้องได้เอาเงินตรงเนี้ยช่วยซื้อโต๊ะเขียนหนังสือโต๊ะอะไรใหม่ให้แก่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ผ่อน ค่าใช้จ่ายของ บ้านไปได้นะครับจริงๆน้องหวังลึกมากกว่านั้นอีกนะไม่ใช่แค่โต๊ะเขียนหนังสือน้องหวังที่จะเอาเงินตรงนี้ช่วย ซ่อมบ้านให้ได้เลยหรือว่าซื้อบ้านหลังใหม่ไปเลยก็น้องฝันไว้ไกลมากๆนะครับก็ทำให้เห็นเลยว่า เด็กคนนี้ เขาไม่ใช่คนขี้แพ้ครับ หลายคนมองว่า บางคนที่ไม่ได้รักพระแพงก็อาจจะมองว่า น้อง เขาเรียกว่า จบการศึกษาการยอมแพ้หรือเปล่าแต่ ไม่ใช่เลยครับ เนี่ยเราเหตุการณ์น้ำท่วมมันเห็นได้ชัดเจนเลยว่าน้องพระแพงเป็นเด็กที่ใจสู้มากๆอายุน้อยมากๆแต่น้องไม่เคย ยอมแพ้ต่อปัญหาอะไรทั้งนั้นนะครับน้องสู้สู้มากๆสู้มากๆจริงๆแล้วสุดท้าย บางทีไอ้สายน้ำที่มันมาด้วยกองโคลน ด้วย อะไรต่างๆที่มันเข้ามาในบ้านน้องเนี่ย มันอาจจะเป็นการพิสูจน์ตัวเองว่า น้องอยู่ในเส้นทางของผู้ใหญ่ได้แล้วแค่ไหนเหมือนเพลงที่ในวงเขาร้องกัน นะครับ แล้วก็ ผมก็เห็นเลยว่าน้องอยู่ในเส้นทางของผู้ใหญ่จริงๆนะครับมันที่ไอ้สายน้ำเนี้ยมามันอาจจะเป็นเรื่องของการที่ว่า ทำให้น้องตัดสินใจง่ายขึ้นว่า ถึงเวลาแล้วนะที่น้องจะต้อง ทิ้งอดีตที่ไม่ดีออกไป ป่วยกายต้องแกลกป่วยใจต้องเป็นโรคซึมเศร้า น้ำท่วม อยู่ในบ้านไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่มาพิสูจน์ตัวน้องว่าน้องจะเข้มแข็งแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับแล้วก็ มาถึงวันนี้เราก็เห็นแล้วครับว่าน้องพระแพงเข้มแข็งแข็งแกร่งมากๆจริงแล้วก็ กลับมาเป็นพระแพงที่ น่ารักสดใส น่าเอ็นดูเหมือนเดิม ผมมีโอกาสได้ดูไลฟ์ของน้องเรื่อยๆผมไม่เคยเห็นเด็กคนนี้เอาความทุกข์มาใส่ให้แฟนคลับเลย น้อง เล่าแต่เรื่องสดใสมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสนุกเฮฮาขี้เล่นเป็นกันเอง เด๋อๆเหมือนสมัยน้องตอนที่น้องเข้าวงมาใหม่ๆไม่มีผิด นะครับ แล้วก็ตอนนี้ น้องกลับมาอยู่บ้านได้แล้วกลับมา เราก็จะเห็นว่าน้องกลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้วล่ะนะครับมีเดินทางมากรุงเทพมาเพื่อหาของกินโดยเฉพาะแต่งตัวสวยๆถ่ายรูป นู่นนี่นั่นได้ท่องได้เที่ยวอะไรก็แล้วแต่นะครับได้ไปดูนอนแคมป์ดูคอนเสิร์ต น้องกลับมาปกติเรียบร้อยแล้วนะครับและความปกติตรงนี้แหละมันที่สุด ได้เห็นเลยว่าน้องทิ้งความทุกข์ ลงแม่น้ำไปหมดแล้วนะครับทิ้งความทุกข์ลงแม่สายไปหมดแล้วนะครับก็ เป็นกำลังใจให้น้องพระแพงเสมอนะจ๊ะก็ขอให้หนู รักษาความแข็งแกร่งตรงนี้ไปเรื่อยขอให้หนูเป็นเด็กดีไปเรื่อยแล้วก็พี่จะ คอย เล่าเรื่องราวดีๆของหนูให้ คนอื่นได้ฟังเสมออย่างแน่นอนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ